ผมสองคนก็ไปตัดไม้ไผ่เพิ่มนะครับคนละหนึ่งท่อนนะครับ ถ้าสมมุติมันมีลูกน้อยนะครับลูกน้อยหนีไม่ทันหรือว่ามันโดนยิงมาได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้มันไม่หนีนะครับ เราตายแน่นอนนะครับไปเจอ สวัสดีครับผม Worawich
สวัสดีครับผมจอมยุนมั่วครับ
เดี๋ยวนี้ผมสองคนเดินมาไกลมากนะครับ เพื่อที่จะไปที่ไหนจอมยุนมั่ว
ไปหาที่พักแถวๆนี้แหละ
อืม
มามาไกลแล้ว
ใช่มาตั้งแต่ผ่านป่าหลายแบบเลยนะครับป่าหินป่าต้นไม้ป่าหญ้ารกแล้วก็ตรงนี้ป่ากล้วยทึบเนาะ
ใช่
แล้วก็ฝนตกแล้วด้วยนะครับเมื่อกี้นุ่นมันยังไม่ตกเลย
ป่านี้ยุงเยอะมากต้องต้องเอายาจุดกันยุงมาด้วย
อืม
ถือมาด้วยเลย
โอเคเดี๋ยวผมสองคนจะรีบเดินทางนะครับถ้าฝนยังตกเบาๆไม่หนักเนี่ยจะรีบเดินทางไปถึงที่พักเลยนะครับที่ ฝนตกเนี่ยมันก็จะแบบทึบๆหน่อยนะครับ โอ้มันรกแล้วมั่วจำไม่ได้แล้วมั้งหรือได้อยู่
รู้นะลงไปหาทุกคน
เออ มันจะป่าทึบๆแบบนี้นะครับ ทึบเต็มไปด้วยกล้วยป่า ฝนก็ตกตอนนี้
โอ้นี่ไง
เจอเหรอ
เจอแล้ว โอ้ย หมดพังหมดแล้ว โอ้เละหมด
โอ้ ห้างสองชั้นของมั่ว เมื่อปีที่แล้ว
พังหมดแล้ว
โอ้โหพังหมดเรียบร้อยเลย โอ้โหตอนนี้นี่กล้องมองแทบไม่เห็นแล้วนะครับมัน
มืดแล้วมั้ง
คลึ้มมืดเกินไป แต่ที่จริงมันยังไม่มืดนะครับ
ป่าก็ใช้น้ำมันน่าจะได้แล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวผมเอาไฟฉายก่อน ว้าว ไอ้พวกฟางก็เน่าหมดบางส่วนมั่วเนาะ ไอ้พวกนี้เน่าหรือยังมั่วข้างบนนี้
หมดแล้วมั้ง พังหมดแล้วมั้ง
เนาะ
เละหมดแล้ว
เออ
ไม่ดีแล้ว
โอเค โอ้ย เมื่อก่อนจะอยู่สองชั้นสวยๆอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้
เออแต่พวกกล้วยมันจะมีอายุสั้นนะครับกล้วยที่สร้างมันก็ตายหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกล้วยชุดใหม่ที่ขึ้นเยอะกว่าเดิมอีกนะครับทึบกว่าเดิมอีก ปีที่แล้วยังทึบไม่เท่านี้มั่วเนาะ
อืมใช่
ปีนี้นี่โอ้โห ทึบสุด ผมสองคนต้องหาที่สร้างที่พักนะครับ ก็จะสร้างไว้ข้างๆนี้เลยที่พักเก่าอยู่นู่นมาสร้างที่พักใหม่อยู่ตรงนี้นะครับให้พอนอนคนเดียวนะครับคนหนึงก็ผูกเปลนะครับจะได้ไวนะครับตอนนี้ฝนก็ตกแล้วก็มันค่อนข้างจะมืดนะครับผมก็เลยอาจจะพูดไวนิดนึงนะครับคล้ายๆกับเร่งไปสองสปีดเลยนะครับ
ไม้ไผ่เก่าใช่ไหม
อืมใช้ไม้ไผ่เก่านี่แหละ มันยังแข็งแรงอยู่ท่อนพวกนี้ ผมสองคนก็ไปตัดไม้ไผ่เพิ่มนะครับคนละหนึ่งท่อนนะครับ ว้าว แล้วผมสองคนก็สร้างที่พักเรียบร้อยนะครับคนหนึ่งนอนนี่ อย่างสบายคนหนึ่งนอนเปลนะครับ นอนนี่นอนนี่ ก่อไฟข้างหน้านี้ละกันนะครับ ที่ผมสองคนก็ทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยฝนหยุดพอดีนะครับโอ้โหโดนฝนแกล้งอีกแล้วนะครับ ตอนไม่ทำหลังคาเนี่ยป๊อกแป๊ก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 เลยนะครับทำเสร็จปุ๊บเงียบกิ๊บเลยนะครับ ก็ก่อไฟก็ติดแล้วนะครับ นี่เลยตอนนี้ก็สว่างขึ้นนะครับหลังจากที่ฝนตกเสร็จนะครับ เมื่อกี้นั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าฝนจะตกเบานะครับหนักอยู่นะครับแต่ว่าอยู่ใต้ต้นกล้วยพวกนี้นะครับทำให้ผมสองคนเนี่ยไม่ค่อยเปียกนะครับ นี่เลย ฝนตกมาก็ไม่ค่อยเปียกนะครับมันก็จะลงใส่ใบกล้วยแล้วก็ค่อยย่นมานะครับ และเมนูในวันนี้นะครับก็คือนี่เลยนะครับ ซึ่งไม่บอกนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แต่คนจะเอ้ยวรวิทย์เมนูอะไรไม่บอกนะครับ <laughs> กวนจริงๆเลยนะครับไอ้วรวิทย์แต่คนอาจจะเอ้ยห่อหมกหัวปลีอีกแล้วหรือเปล่าไม่ใช่นะครับอืม ตอนนี้ผมก็ย่าง ห่อหมกอยู่นะครับ มัวก็ไปเอาฟืนมาได้เยอะเลยนะครับ เยอะมากเลย เพื่อที่จะใช้ในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่าไฟติดค่อนข้างจะช้านะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะชื้นนะครับ แต่ถ้าห่อหมกเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นถ่านนะครับ แต่ถ้าเป็นถ่านก็ดี แต่ห่อหมกแบบนี้สามารถย่างตรงไฟได้นะครับ แต่อย่าไปใกล้มากนะครับ เดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่จริงเนี่ยมันยังไม่มืดนะครับ แต่ว่า มันคลึ้มนะครับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามืดไวนะครับ เมื่อกี้ตอนประมาณสักบ่ายสามบ่ายสี่ที่เพิ่งมาถึงเนี่ยโอ้โหมืด มืดประมาณนี้เลยนะครับ มองอะไรแทบไม่เห็นนะครับ เมนูอะไรมั่วรู้หรือยังมั่ว
ไม่รู้เลยไปเก็บฟืนมาเนี่ย
โอ้ยังไม่รู้เนาะ
ไม่เห็นว่าวันนี้มันเอาอะไรมากินเลย
อืม
อะไรเมนูอะไร
ไม่บอก
มันไม่ใช่หัวปลีแล้วนะ
<laughs> ไม่รู้เลย บอกก็ได้แหนมนี่เองนะครับไม่ใช่อะไร
อ๋อแหนมย่างเหรอ
อืม แหนมที่จริงก็กินได้แล้วเนาะแต่ว่าอยากกินแบบสุกๆ
อ๋อ อืม
ตอนแรกกะจะใส่หน่อไม้ใส่หัวปลีแต่ว่าไม่ใส่ละเอาแค่นี้แหละ แหนมข้างในก็เดือดมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับตอนนี้นี่สุกฆ่าพยาธิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จริงก็ไม่น่ามีหรอกนะครับแต่ว่าอยากกินแบบสุกๆนะครับ ใช้ตอกมัดนะครับ โอ้ร้อนมาก ควันขึ้นเลย อืมหอมมาก ว้าว ก็ยังไม่แห้งดีนะครับ ก็แค่นี้แหละนะครับสุกร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่เลยดูใบตองนะครับจากเขียวๆเหลืองหมดแล้วนะครับ นี่เลย อือหือ เอามาห่อใบตองย่างหอมมากมั่ว
เหรอ
อืม อือหือ
อืมควันขโมงเลย
อืม สองคนก็จะกินข้าวหน่อยนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นมั่วนะครับเพราะว่า ไฟเนี่ยมันส่องมาทางฝั่งด้านผมนะครับ กับข้าวก็มีแหนมนะครับคนละตัว หน่อไม้อย่างเยอะนะครับ แล้วก็พริกแล้วก็ข้าวสองห่อนะครับ ต้มสุกมาแล้วนะครับหน่อไม้ หน่อไม้ของแม่นะครับ แม่ต้มสุกแช่เย็นไว้ผมก็เลย กิ๊กมากินเลยนะครับ ส่วนแหนมซื้อมานะครับ สุกทั่วถึง กินข้าวอะไรเสร็จสักพักหนึ่งนะครับก็มืดสนิทแล้วนะครับตอนกินข้าวก็ใกล้มืดใกล้มืดแล้วนะครับ ตอนนี้นี่มืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อยากให้ฝนตกทั้งคืนนะครับจะได้แบบบรรยากาศที่นอน หลับอย่างไม่รู้เรื่องเลยนะครับ คืนนี้ถ้าเมื่อยก็มาเปลี่ยนกันได้นะมั่ว เดี๋ยวตอนที่เราเพิ่งนอนเนี่ยเราจะอยากนอนเปลมั่วเนาะ
ให้มัน ไปไปมาไงมันจะได้สบาย
อืมแล้วก็มันอืมมันสูงรู้สึกปลอดภัยเนาะ
อืม
แต่พอนอนไปนอนมาหลับสักพักนี้โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ต้องบิดเนื้อบิดตัวไม่ไม่ดีบิดเนื้อบิดตัวไงเปลมันแคบ
อืม ใช่ ถ้าบางคนที่นอนบ่อยๆก็นอนได้อยู่เนาะอย่างเหมือนมั่วอย่างเงี้ยเนาะ
อืมนอนชิน
มั่วนี่นอนบ่อยจน เป็นมนุษย์เปลไปแล้วนะครับ
นอนได้ทั้งคืนทั้งคืน
อืมผมก็นอนได้นะครับถ้าจำเป็นนะครับแต่ถ้าไม่จำเป็นเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบนอนถ้านอนป่าบางทีก็นอนเปลนะครับแต่ถ้าสมมุติมีตัวเลือกอื่นให้นอนผมก็จะไม่นอนเปลนะครับ เดี๋ยวผมส่องป่าตอนกลางคืนให้ทุกคนดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ฟืนนี่ไม่ต้องห่วงนะครับมั่วหามาให้แล้วจำนวนหนึ่งนะครับ เยอะเลย เท่านี้ถ้าไม่กอดแรงเนี่ยพอทั้งคืนนะครับ แล้วก็ยังมีไอ้ ห้างที่พังนะครับ ที่เป็นไม้ไผ่ติดดีๆนะครับนี่เลยเต็มเลย พวกไม้ไผ่นี้ ใช้เป็นฟืนได้เป็นอย่างดีนะครับ รอบๆก็อาจจะเห็นอะไรได้ไม่ค่อยไกลนะครับทัศนวิสัย เพราะว่าป่าทึบขึ้นกว่าเดิมเมื่อปีที่แล้วอีกนะครับทึบขึ้นเยอะเลย ปีที่แล้วเนี่ยพวกต้นกล้วยมันยังไม่ถี่เท่านี้นะครับมันยังห่างๆอยู่ ปีนี้นี่โอ้โห ถี่ยิบเลยนะครับ มอง ไกลยังไม่ถึงสิบเมตรเลยนะครับ นี่เลยเห็นไปแค่หน่อยเดียวก็จะเห็นเป็น ต้นกล้วยใบตองแห้งๆอะไรอย่างนี้นะครับ นี่เลย ปีที่แล้วเนี่ยทึบประมาณประมาณนี้นะครับปีที่แล้ว รอบๆนะครับปีนี้นี่โอ้โห ทึบยิ่งกว่าเดิมเยอะเลย มัวก็นอนอยู่บนเปลอย่างชิลแล้วนะครับตอนนี้ ก็ไปนอนพักผ่อนบ้างดีกว่านะครับ ค่อนข้างชื้นแฉะไม่ค่อยดีทำอะไร ว้าวถุงนอนใหม่ผม สีแดงจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ ผมชอบสีอะไรที่มันสดๆแบบนี้นะครับ <laughs> ไม่ค่อยชอบพวกลายพรางอะไรแบบนี้นะครับ รู้สึกมันไม่ค่อย เท่นะครับ แต่ถ้าพวกนายพรานอะไรพวกนี้เนี่ยจะต้องเป็นลายพรางมั้งเนาะ
อืมใช่
เป็นนายพราง
ปลาพวกนั้นไง
ถ้าเป็นนายพรานแล้วยังเอาแบบจี๊ดจ๊าดแบบผมเนี่ย
<laughs> ไปไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเข้าป่า
<laughs> อือ สัตว์ป่านี่หนีกระเจิงเนาะ
อืม
พวกนายพรานเนี่ยพวกเสื้อกางเกง รองเท้าหมวกผ้าไฟซิตเปลถุงนอนอะไรต้องลายพรางแบบแบบนี้เลยนะครับ หรือหรือทำไมแบบนี้ก็เป็นพวกสีเข้มๆ น้ำตาล เขียวๆเข้มอะไรอย่างนี้นะครับสัตว์ป่าจะได้มองไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าผมแนวไปนอนเล่นอะไรอย่างนี้เนี่ยก็แบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายๆชิวๆนะครับ คนมาเห็นคนก็จะไม่ต้องสงสัยว่าเป็นอะไรนะครับ จะได้รู้ว่าเป็นคนปลอดภัย ปลอดภัยจากนายพราน โอ้ ว้าวหลังคาอย่างดี กันฝนร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อกี้นี้ทำเสร็จปุ๊บฝนหยุดเฉยเลย อย่างชิลนะครับ ที่นี่ปีที่แล้วมานอนก็ไม่มีอะไรนะครับ ปีนี้คงไม่มีอะไรมั่งมั่ว
ไม่มีหรอก
เนาะ
อืม ป่าเป็นดงอะ
อืม สัตว์ปงสัตว์ป่าไม่น่ามีเนาะ
อืม
มีก็น่าจะหนีตั้งแต่ เรามาแล้วเนาะ
อืมเสียงอย่างดังอะ
อืม เสียงดัง ถ้าจะมีก็เป็นพวกหมีนะครับพวกหมีคนหมีอะไรหมามีควายพวกนี้นะครับ แต่ปกติเนี่ยถ้าไม่มีสถานการณ์ที่ไม่ปกติเนี่ยมัน มันหนีอยู่แล้วนะครับ ได้ยินเสียงคนได้กลิ่นคนปุ๊บเนี่ยมันรีบเพ่นวูดเข้าป่าเลยนะครับ ถ้าสมมุติมันมีลูกน้อยนะครับลูกน้อยหนีไม่ทันหรือว่ามันโดนยิงมาได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างนี้มันไม่หนีนะครับ เราตายแน่นอนนะครับไปเจอ
จะสู้เลย
<laughs> อืมรอดยากเนาะ
อืม
ถ้าไปเจอแบบใกล้ๆแล้วมีลูกน้อยอะไรอย่างนี้โอ้โหอันตราย หรือว่าไม่งั้นโดนนายพรานยิงบาดเจ็บแล้วเราไปเจอมันอย่างนี้มันได้กลิ่นคนปุ๊บมันก็รู้นะครับไอ้นี่ยิงยิงเราอะไรอย่างนี้นะครับหมีก็เลย
เข้าหาเลยนะ
ฮะ
ไม่เข้า
เออใช่ มัวเคยเจอแบบนั้นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเนาะ
เจอนี่คงไม่อยู่แถวนี้แล้วล่ะ
<laughs> เออ <coughs> โอ้ ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ตื่นแล้วเหรอ
อ๋อ หมดตื่นกี่โมง
ตื่นได้สักพักเนี่ยแหละไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ย
อ๋อ
ยังมาส่งไฟเนี่ย สบายดีไหม นอนหลับ
โอ้สบายดีในนี้ แล้วบนเปลสบายไหม
อุ่นเลย สบายเหมือนกัน
อ๋อ ก็หนาวอยู่แต่ไม่หนาวมากเนาะ
อืม แล้วก็ฝนก็
ก็พอ
ตกนิดนิดเมื่อคืน
เออ
ก็ไม่ถึงกับหนัก
บรรยากาศยามเช้านะครับก็มีพวกนก สัตว์ต่างๆร้องเยอะเลย เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ครึ้มๆอีกวันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกเบาๆปล่อยๆตกๆหยุดๆนะครับแต่ว่าไม่หนัก ตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่ในป่ากล้วยดิบๆดงดิบแบบนี้เนี่ย มันก็สว่างกว่านี้นะครับแต่ว่า นี่เลยแสงส่องเข้ามาได้น้อยนะครับ ลอดช่องเข้ามาได้นิดๆหน่อยๆนะครับมันก็เลยสว่างช้า บรรยากาศตอนนี้นี่ <laughs> ไม่เหมือนเช้าเลยมั้งเนาะ
อืม
เหมือนว่าจะมืดจะมืดยังไงอย่างนั้นเลย
ใช่ อืมมันกับบรรยากาศตอนเย็นๆนะเนาะ
อืม สงสัยฝนจะตกด้วยมั้งเนาะ
อืม ฟ้าครึ้มเลย
อืม ก็มองอะไรได้ไม่ค่อยไกลเลยนะครับ จะส่องอีกฝั่งฝั่งหนึ่งให้ดูนะครับ แต่ ทึบเกินไปนะครับ พวกกล้วยนี้ กล้วยต้นนี้สูงเกือบยี่สิบเมตรนะครับ ต้น ต้นนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ เอียงไปแล้วนะครับ นู่น ก็อยู่ตรงไหน ก็อยู่แถวๆบนนี้นะครับ แต่ไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวไว้คราวหลังนะครับ ผมจะมาวัดต้นกล้วย ป่าพวกนี้ให้ดูนะครับ ว่ามันสูงกี่เมตรกันแน่นะครับ นกร้องกันลั่นป่าเลยนะครับ แต่นกตัวใหญ่ๆยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ พวกนกอาเฮาพวกนก เขาพวกนก คุกเคล้าอะไรพวกนี้นะครับ ผมสองคนก็เก็บข้าวเก็บของอะไรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะสัก เจ็ดแปดโมงนะครับ เดี๋ยวดูนาฬิกาเลยดีกว่านะครับ โอ้เพิ่งจะเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ เจ็ดโมงสี่สิบ แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่สว่างมากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างทึบนะครับในนี้ ไฟแบบนี้ดับแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ก็ไฟไหม้ป่าไม่มีแน่นอนนะครับ หน้านี้
ชื้นมากๆเลย
<laughs> ก่อไฟ
ป่ากล้วยนะป่ากล้วยนะโอ้โห
อืม
นั้น
ป่ากล้วยแบบนี้เนี่ยหน้าร้อนมันก็โอกาสไฟไหม้ป่าไม่มีเนาะ
อืม
แต่ถ้าเป็นพวกป่าต้นไม้ต้นไผ่ ถ้าเป็นต้นไผ่ พวกป่าไผ่เนี่ย โอกาสไฟไหม้จะเยอะ
ใช่เพราะมันมีพวกใบไม้มันร่วงสะสมบนพื้นไงแต่กล้วยนี่มันแค่ห้อยๆข้างๆเหมือนทุกคนเห็นเนี่ย
อืม ใช่
แค่ย้อยๆถ้าเรา
อืม หน้านี้นี่แค่ก่อไฟยังยากเลยเนาะ
อืมถ้าเราไม่จุดจริงๆก็ไม่ติดหรอกไม่หน้าแล้งอ่ะ
อืม ใช่ ผมสองคนก็ลาที่พักแห่งนี้ไปแล้วนะครับ ก็ เดินฝ่าดงกล้วยกลับบ้านแค่นั้นนะครับ ก็ไปดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย เท่านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ กลับบ้านอย่างเดียว